นี่อาตมาไม่ได้มาห้ามโยมทั้งสองให้ฟัดกันนะ เพราะโถเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่น่าจะสามัคคีกันเลย ยังไงยังไงเราก็เป็นคนไทย เชื้อสายจีนด้วยกัน เอาอย่าไปยอมกันนะเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม
ให้ยกยก
ยกทำไม
ยก ถอยไป
ไอ้นี่ถอยไป
ถอยทำไมว่าไม่ถอย
หลีกหน่อยพระมาหลีกทางให้พระด้วยหลีกทางให้พระหน่อย
ว่าบอกให้นะอาม่าว่าเสียไม่ได้ฉีดยาฟองมะเร็งด้วย ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วเน่ากล่องถึงที่ฝังอ่ะ
ก็ข้าก็เหมือนกันถ้าเบื่อข้าไปแต่งงานไม่ทันของข้าก็เน่าเหมือนกัน
ว้ายจะแต่งงานเหรอ ไหนถอกหมวกเซ
ไม่ถอดเว้ย
ถอกหมวก
ไม่ถอด
ว่าจะรู้สิว่าบงหัวเรือมีงูกี่ตัว
หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยพระมา
อีบ้า
หลีกทางนิดนึงญาติโยม
ไปเลยดีกว่า
ข้าจะไปแต่งงานไป
ว่าก็ไม่ยอมมึงกังนะ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ต้องไปกันเลยฮะงั้นอ่ะ
ข้าก็ไม่ยอมเอง
หลีกไป
ไปแล้วสิ
หยุดก่อนโยมโยมหยุดกันก่อน
ไม่ต้องมาห้ามหรอกหลวงพี่
ว่าก็ไม่ยอมเหมือนกัน
นี่อาตมาไม่ได้มาห้ามโยมทั้งสองให้ฟัดกันนะ เพราะโถเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่น่าจะสามัคคีกันเลย ยังไงยังไงเราก็เป็นคนไทย เชื้อสายจีนด้วยกัน เอาอย่าไปยอมกันนะเดี๋ยวมันจะเสียฟอร์ม <laughs> อ๋อไองานใหญ่ๆอย่างนี้นะให้มันพังพินาศบนสะพานนี้เลย แต่ก่อนที่โยมทั้งสองจะฟัดกันเนี่ย ขอทางอาตมาสักหน่อยได้ไหมไก่เพลแล้ว
โอเค
โอเค
อ้าวขบวนงานศพไหนลองชิดซ้ายราวสะพานหน่อยสิ เอาเจ้าบ่าว ไม่อายเขาหรือไงฮะ ขบวนเขาชิดซ้ายราวสะพานไอ้ขบวนเราก็ทำได้ชิดซ้ายราวสะพานหน่อยชิดหน่อยเอ้า มายืนทำไมล่ะโยมรีบไปแต่งเมียไม่ใช่เหรอ เอาโยม นำศพแม่ไปทำตามประเพณีนะ เอา มายืนทำไมไม่กลับวัดหรือไง ปากห้อยเต็มสะพานเลยนะโยม
โอ้ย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 โอ้ โอ้ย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